เปิดสามอันดับยอดแย่เพื่อนบ้านที่แสนดีของไทยในด้านกองทัพและกำลังพลของสามชาติสามประเทศที่ยอดแย่ที่สุดในสามโลก อันดับที่หนึ่งกองทัพว้าแดงในพม่าเป็นกองทัพที่ดูเหมือนว่าหน่อมแนมที่สุดแต่หารู้ไหมว่าว้าแดงเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดและห้าวเป้งที่สุดในบรรดา ยี่สิบ กลุ่มที่สู้รบกับกองทัพพม่าในขณะนี้เป็นกองกำลังเชี่ยวชาญในด้านการสู้รบกับกลุ่มต่างๆเพื่อขยายอิทธิพลให้กับมือที่สามที่คอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆเลยก็ว่าได้ว้าแดงมีกองกำลังพร้อมรบถึง สามหมื่น นายหลังจากประกาศแยกตัวเป็นรัฐอิสระจากพม่าก็ตั้งกองกำลังอยู่ตามตะเข็บชายแดนติดกับประเทศจีนนะครับเป็นเขตปกครองพิเศษมีเมืองหลวงชื่อเมืองปางซางปกครองหกจังหวัดใหญ่ใครจะเข้าจะออกต้องผ่านการตรวจสอบก่อนนะครับแม้แต่รัฐบาลพม่ายังต้องขออนุญาตแหล่งเงินทุนส่วนใหญ่ของว้าแดงได้มาจากการค้าสิ่งผิดกฎหมายนะครับอาทิเช่นฝิ่นกัญชายาบ้าเฮโรอีนเป็นต้นตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาว้าแดงพยายามจัดตั้งกองทัพที่เข้มแข็งและยังมีพิธีเปิดการเกณฑ์ทหารทั้งชายและหญิงเข้าเสริมทัพทุกปีถือว่าเป็นกองกำลังที่เติบโตเร็วมากคาดการณ์ว่าทหารที่เข้าร่วมกลุ่มว้าแดงอาจจะมีมากถึง เจ็ดหมื่น นายเลยทีเดียวโดยมีพี่ใหญ่อย่างจีนคอยการช่วยเหลือจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เสริมทัพและเปิดศึกกับกลุ่มต่างๆอ้างตนเป็นเบอร์หนึ่งที่มีกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุดในพม่าจึงไม่มีใครอยากคบหาสมาคมและยุ่งด้วยเพราะการพูดคุยเจรจาส่วนใหญ่กับว้าแดงไม่เป็นผลคุยกันไม่รู้เรื่องเอะอะใช้วุธอย่างเดียวล่าสุดทางรัฐบาลพม่าเปิดการเจรจาก็ไร้ผลแถมยังห้าวไม่เลิกเสริมกองกำลังประชิดชายแดนไทยล่าสุดทางรัฐบาลไทยบอกไม่มีอะไรแต่ทางกองทัพรู้ดีสวนกลับเตรียมพร้อมทางกำลังพลไว้หมดแล้วงานนี้บอกได้เลยว่าการเจรจากับพี่ไทยจะเกิดผลดีหรือไม่หลายคนตั้งตารอจนชาวอาเซียนยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งที่มีกองกำลังยอดแย่ที่สุดในสามโลกแถมให้ล่าสุดทัพเรือพม่าเหิมเกิมยิงเรือประมงไทยงานนี้มีทั้งเจ็บทั้งเสียชีวิตแถมยังได้จับลูกเรือไทยไปอีกสามสิบเอ็ดคนอยู่ระหว่างการเจรจานี่หรือเพื่อนบ้านอันแสนดีของเราส่วนพี่ไทยเราคือผู้เจริญแล้วนะครับทุกอย่างจบลงด้วยการเจรจาอีกแล้ว อันดับที่สองกองทัพกุนขแมร์หรือเขมร เรียกได้ว่าไปที่ไหนวุ่นวายที่นั่นล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมากองทัพกุนขแมร์ได้เข้าร่วมการฝึกรบที่ประเทศอินโดนีเซียร่วมกับกองทัพอินโดนีเซียไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนกองทัพอินโดนีเซียถึงกับรับไม่ได้ส่งทหารเขมรกลับบ้านก่อนกำหนดการฝึกยังไม่จบและยังมีวีรกรรมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการยั่วยุทางชายแดนติดกับพี่ใหญ่เวียดนามแต่ทางเวียดนามก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรจึงหันความเจ้าเล่ห์เพทุบายมาทางพี่ไทยแทน ไม่ว่าจะเป็นเขาพระวิหารหรือปราสาทตาพรมที่เคยมีประเด็นในอดีตการที่ทางกองทัพเขมรได้บุกรุกในเขตพื้นที่ของไทยป่วนไทยยังไม่พอบินไกลไปป่วนถึงเกาหลีใต้กับการเดินชูธงชาติตามสวนสาธารณะนำซ้ำแรงงานเขมรนัดหยุดงานประท้วงที่เกาหลีใต้ยังกับประเทศตัวเองซะงั้นจนทำให้ทางการเกาหลีใต้ออกมาประกาศสั่งยกเลิกหนังสือเดินทางของแรงงานเขมรทั้งหมดล่าสุดยังก่อกวนไม่เลิกทหารเขมรยังวนๆเวียนอยู่กับหลักเขตแดนไม่เว้นแต่ละวันชาวบ้านในพื้นที่ถึงกับเอื่อมละอากับพฤติกรรมสุดแย่ของทหารเขมรนอกจากจะป่วนในชายแดนแล้วยังมีแรงงานเถื่อนต่างด้าวผิดกฎหมายและขอทานเต็มบ้านเต็มเมืองจับกันในหลายพื้นที่ไม่เว้นแต่ละวันและล่าสุดยังมีประเด็นก่อกูดไทยงานนี้ถึงกับทำเอาเจ้าหน้าที่ปวดเสียนเวียนเกล้าปวดหัวในความเจ้าเล่ห์เพทุบายของทหารเขมรจนชาวอาเซียนยกให้เป็นอันดับที่สองกับพฤติกรรมยอดแย่ที่สุดในสามโลกต่อด้วยอันดับที่สามกันเลยนะครับ อันดับที่สาม กองทัพทหารลาวเรียกได้ว่าเป็นกองทัพที่ยอดแย่ที่สุดนอกจากลาวจะขาดแคลนทางด้านกำลังพลลาวยังขาดแคลนทางอาวุธยุทโธปกรณ์ในด้านความเป็นอยู่และเงินเดือนอันน้อยนิดที่ทางกองทัพมอบให้หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไทยนี่สำหรับพลทหารนะครับถ้ามียศขึ้นมาหน่อยก็ได้ สองพัน บาทไทยต่อเดือนนะครับไม่รู้ว่าหักโน่นหักนี่บ้างหรือเปล่าประกอบกับค่าแรงขั้นต่ำมากต่อเดือนต่อคนเพียงแค่เดือนละ สองพัน บาทเท่านั้นแถมยังมีที่พักอาศัยธุรกันดารแต่บางค่ายก็อาจจะดีหน่อยอันไหนที่ดีก็จะได้เห็นตามโซเชียลนะครับส่วนอันไหนที่ไม่ดีทางกองทัพรัฐบาลลาวไม่ให้นำออกมาสู่สายตาชาวโลกเผลอๆโดนจับติดคุกโดยไม่รู้ตัว
ประกอบกับค่าแรงที่ต่ำแสนต่ำ
เพราะเหตุผลนี้
จึงทำให้ทางกองทัพลาว
ขาดแคลนทหารเป็นจำนวนมากเพราะผู้ชายลาวส่วนใหญ่เข้ามาทำงานที่ไทยจนหมดแล้วแต่จะไปว่าบ้านเขาไม่พัฒนาไม่ได้นะครับฝ่ายที่เข้าข้างรัฐบาลเถียงคอเป็นเอ็นเลยทีเดียวนอกจากพี่ไทยจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือหลายๆด้านแล้วไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาถนนหนทางภัยพิบัติน้ำท่วมช่วยแรงงานชาวลาวให้มีงานทำและอื่นๆอีกมากมายแม้แต่คำขอบคุณก็ยังไม่มีซึ่งจะเห็นกระแสตอบโต้กันไปมากับพี่ไทยอยู่บ่อยครั้งตามโซเชียลนะครับนอกจากคำขอบคุณไม่มีแล้วลาวยังไปยกยอเพื่อนบ้านที่แสนดีอย่างเวียดนามแทนแต่ทั้งนี้ก็เป็นเพียงพลเมืองส่วนน้อยเท่านั้นที่คิดลบกับพี่ไทยเพราะพลเมืองส่วนใหญ่ของลาวยังน่ารักเสมอเพียงแต่ไม่สามารถนำเสนอออกสื่อโซเชียลได้เพราะรัฐบาลปิดกั้นการนำเสนอเกือบทุกด้านแต่อย่างไรก็ดีพลเมืองที่ดีๆของลาวก็ไม่มีพิษมีภัยคิดประสงค์ร้ายกับพี่ไทยแต่อย่างไรจนทำให้ชาวอาเซียนยกให้เป็นอันดับที่สามเพื่อนบ้านที่แสนยอดแย่ที่สุดในสามโลก